Study Wealth Podcast. Grow together.
ใน episode นี้นะครับผมอยากจะชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับการบริหารเงิน ซึ่งจำเป็นและก็สำคัญมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่เพิ่งเป็น first jobber แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยใครก็ตามเนี่ยที่ฟังอยู่นะครับสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตได้เลย หรือไม่ต้องปรับแล้วหยิบไปใช้ได้เลย แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่งคั่งขึ้นมากนะครับ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องเลยโดยก่อนอื่นเนี่ยผมจะแจกแจงก่อนว่า4ก้อนนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราค่อยไปลงลึกกันว่าแต่ละก้อนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับเริ่มแรกเลยได้เงินก้อนมา1ก้อนได้เงินก้อนมา1ก้อนไม่ว่าจะมาจากเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรายได้เข้ามานะครับ keyword อยู่ตรงนี้ แบ่งเป็น4กองครับ กองที่1นะครับก็คือเงินค่าใช้จ่ายต่างๆค่ากินค่าอยู่ครับกองที่2ครับเงินลงทุนซึ่งกองนี้จะมีความสำคัญมากๆแบบมากๆเลยนะครับในชีวิตของทุกๆคนซึ่งเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดกัน กองที่3นะครับก็คือเงินสำรองซึ่งเงินก้อนนี้จะเป็นเงินที่เราเก็บเอาไว้เพื่อเวลาฉุกเฉินเกิดอะไรสักอย่างขึ้นกับชีวิตตกงานประสบอุบัติเหตุคนในครอบครัวป่วยหยิบกองนี้ก้อนนี้มาใช้ได้เลย กองที่4ก้อนที่4นะครับก็คือเงินใช้ชีวิตครับสำหรับผมเนี่ยกองนี้ จะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่คนนะครับแต่ว่าในมุมมองส่วนตัวเนาะก็คือเราเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องใช้ชีวิต กองนี้ก็เลยเกิดขึ้นมานะครับแต่แน่นอนว่ากองที่4เนี่ยก็เป็นกองที่มี priority หรือว่าความสำคัญต่ำที่สุด สรุป keyword นะครับได้เงินก้อนมาแบ่งเป็น4กองกองแรกคือเงินค่ากินค่าอยู่ใช้จ่ายครับกองที่2นะครับก็คือเงินที่เอาไปลงทุน3นะครับเงินสำรองเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้น4นะครับเงินเอาไว้ใช้ชีวิตซึ่งเงินก้อนนี้เอาไว้ใช้ซื้อความสุขต่างๆหรือว่าของรางวัลให้กับชีวิตตัวเอง โอเคครับเรามาเจาะลึกในแต่ละกองกัน กองแรกนะครับเงินกินเงินใช้ซึ่งทุกคนเนี่ยน่าที่จะเข้าใจกันอยู่แล้วว่าหมายถึงอะไรมันก็คือค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของคุณนั่นแหละคุณก็คิดไปเลยว่าแต่ละเดือนเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างกินเท่าไหร่ค่าที่อยู่เท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์มือถือค่าต่างๆที่มันต้องผ่อนนะครับเท่าไหร่ซึ่งกองเนี้ยถ้าเกิดว่าคำนวณมาแล้วมันเกินรายได้เนี่ยคุณก็ต้องพิจารณาเลยว่าตอนเนี้ยคุณการเงินมีปัญหาแล้วนะครับผมแนะนำให้รีบหาหมอการเงินด่วน ก่อนที่ชีวิตจะ ชิบหายไปมากกว่านี้นะครับ เรามาพูดกันถึงกองที่2ครับนั่นก็คือก้อนที่เอาไว้ไปลงทุนนั่นเองครับซึ่งก้อนนี้จะมีความสำคัญมากๆและความสำคัญของมันเนี่ยก็คือ ยิ่งใช้ระยะเวลามากเท่าไหร่เรายิ่งเห็นผลตอบแทนมากเท่านั้นครับสรุปคำพูดเมื่อกี้ง่ายๆก็คือยิ่งคุณสามารถลงทุนตอนอายุน้อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เนี่ยโอกาสการเติบโตของคุณเนี่ยหรือโอกาสที่คุณจะร่ำรวยมั่งคั่งในอนาคตเนี่ยมีสูงมากๆครับเพราะระยะเวลาเป็นเงินเป็นทองและสิ่งสำคัญที่สุดครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันคุณแบ่งเงินมาลงทุนเนี่ยคุณเอาไปลงทุนในกองทุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณสามารถบริหารมาได้ตามความเหมาะสมและความถนัดของคุณนะ แล้วคุณได้ผลตอบแทนประมาณ 5% ต่อปีผมสมมุติว่าผมเนี่ยมีเงินน้อยผมเก็บได้เดือนละ500อ่ะฟังดูใช้ได้ใช่ไหมครับ500นี่น่าจะพอหาได้อยู่ใน1เดือนอ่ะผมเก็บเงินทุกๆเดือนเลยเป็นระยะเวลา10ปี นะครับ ถ้าผมเก็บไว้ในธนาคารเฉยๆเนี่ยผมก็จะมีเงินเก็บรวมทั้งหมด 60,000 บาทนะครับผมเก็บเดือนละ500มี 60,000 บาทแต่ถ้าผมเอาไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วได้ผลตอบแทนปีละประมาณ 5% ซึ่งมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ 5% ผมก็จะมีเงิน 79,240 บาท ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีค่ามากกว่าการเก็บเงินเอาไว้เฉยๆนะครับซึ่งระยะเวลา10ปีเนี่ยอาจจะดูไม่มากนี่ดอกเบี้ยก็ประมาณ 19,000 มั้งมีเงินต้น 60,000 ใช่ไหมเก็บได้ดอกเบี้ยมาประมาณ 19,000 10 ปีอ่ะแต่เมื่อกี้จำ keyword สำคัญได้ไหมครับ นั่นก็คือที่ผมบอกว่ายิ่งใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่เราจะยิ่งเห็นผลครับเรามาดูกันว่าถ้ามันเวลาเปลี่ยนไปเป็น30ปีล่ะ เฮ้ย30ปีขึ้นมาเนี่ยเงินต้นผมเก็บเดือนละ500 30ปีผ่านไปเงินต้นผมเก็บเดือนละ500ผมจะมีเงินต้น 180,000 ครับ 180,000 บาทนะครับส่วนดอกเบี้ยที่ผมจะได้เนี่ย 238,000 ครับ เฮ้ย ก้อนมันใหญ่กว่าเงินต้นผมแบบเยอะมากๆเลยนะ ใช่ไหม คุณจะเห็นได้ว่าก้อนของดอกเบี้ยเนี่ยใหญ่กว่าเงินต้นแบบมาก30ปีนะครับและผมออมเงินแค่เดือนละ500บาทเองตอนเนี้ยผมจะมีเงินทั้งหมด 418,500 กว่าบาทอ่ะประมาณนั้นประมาณ 400,000 กว่า เงินต้นผม 180,000 ครับแต่ว่าผมมี 400,000 กว่าๆมันเยอะกว่ากันเกือบเท่าตัวเลยเห็นไหมครับอันนี้คือเรื่องของระยะเวลากลับกันครับถ้ามัน50ปีไปเลยผม50ปีละเก็บเลย50ปีเดือนละ500โอ้โห ผมมีล้านอะ เงินตอนนี้ผมมีเป็นล้านนะครับแต่เงินต้นผมอะ 300,000 อันนี้คือผมเก็บเดือนละ500ตลอด50ปีมี 300,000 แต่ถ้าเกิดว่าลงทุนแล้วได้ 5% ต่อปีเนี่ย ล้านครับ 1,300,000 กว่าบาทอันนี้คือเงินที่ผมจะมีเห็นไหมว่าจาก 300,000 เงินต้นเก็บไว้ในธนาคารเฉยๆกลายเป็น 1,300,000 นะ คุณดอกเบี้ยประมาณล้านกว่าบาทอะ คือแบบ อันเนี้ยคือพลังของดอกเบี้ยทบ ซึ่งไอน์สไตน์บอกเลยนะครับว่ามันคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ 8 ของโลก ซึ่งมันมหัศจรรย์มากๆ อันนี้คือผมเก็บแค่เดือนละ 500 นะ ลองคิดเล่นๆว่าเฮ้ยคุณเติบโตหน้าที่การงาน คุณเก็บได้มากกว่านี้เดือนละ 1,000 2,000 3,000 10,000 เฮ้ยดอกเบี้ยคุณจะทบทบทบกันแล้วมันได้เยอะขนาดไหน พอไหมต่อการใช้ชีวิตในยามเกษียณ อันนี้ก็จะเห็นภาพชัดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนนะครับ ลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเราเอง เรามาวิเคราะห์ตัวเองว่าเราเหมาะกับอะไร ซึ่งการลงทุนก็ต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงเนาะ แต่ว่าการที่เราไม่ลงทุนหรือเก็บเงินไว้เฉยๆเนี่ย มันเสี่ยงมากกว่า และที่สำคัญคือยังไงมันก็พังครับ เพราะว่าโลกนี้มีเงินเฟ้อ เรากลับมาที่ก้อนที่3นะครับ ก็คือเงินสำรอง เงินสำรองเนี่ยมันเป็นเงินที่เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้น เราเก็บเอาไว้เฉยๆในธนาคารเลยครับ ให้เรามีสภาพคล่องมากที่สุด สภาพคล่องก็คือถ้าเราต้องใช้ผมหยิบมาโอนจ่ายได้เลย นะครับ และคุณต้องมีวินัยนะ เงินก้อนนี้ ห้ามเอามาใช้โดยไม่จำเป็นเด็ดขาด ชื่อมันบอกอยู่ว่าเงินฉุกเฉิน นะครับ วิธีการคำนวณว่าเราจะเก็บเงินฉุกเฉินยังไงเนี่ย ให้คุณเนี่ยลองคิดดูว่าใน1เดือนเนี่ยคุณจะใช้เงินกี่บาท แล้วให้คุณคูณ3ไป นั่นก็คือคุณจะต้องอยู่ได้3เดือน ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าผมใช้เงินเนี่ยเดือนหนึ่ง 20,000 บาท อ่ะ แสดงว่าเป้าหมายที่ผมต้องเก็บในเงินสำรองอันเนี้ย ก็คือ 60,000 บาทครับ พอคุณเก็บถึง 60,000 บาทแล้วเนี่ย คุณก็จะมี2ทางเลือกครับ ทางเลือกที่1คือคุณเก็บต่อไป และก็ทางเลือกที่2ซึ่งผมแนะนำมากกว่าครับ นั่นก็คือการหยุดแล้วก็เอาเงินส่วนตรงนั้นไปใส่ในก้อนลงทุนครับ มันก็จะส่งเสริมซึ่งกันและกันและทำให้เงินลงทุนคุณมากขึ้นนะครับ เพราะเงินสำรองคุณพอแล้ว คุณพอที่จะอยู่ได้3เดือนหรือเกิดอะไรขึ้นก็น่าจะสามารถที่จะหยิบตรงนั้นมาใช้ได้ครับ หรือคุณอาจจะตั้งเป้าหมายไว้เกิน3เดือนก็ได้ครับ เป็น6เดือนคุณก็เอา6คูณไปนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าอย่าให้มันมากเกินไปครับ เพราะว่าเงินสำรองตรงเนี้ยมันถ้าเกิดว่าคุณใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นค่าเสียโอกาสที่ทำให้เงินลงทุนคุณลดลงเหมือนกันครับ มาถึงก้อนสุดท้ายครับ นั่นก็คือเงินที่เอาไว้ใช้ชีวิตครับ เงินตรงนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมาก มันก็แค่ว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็ต้องใช้ชีวิต ใช่ไหม เราก็ต้องซื้อของมาเป็นของขวัญให้ตัวเอง ซื้อในสิ่งที่เราอยากได้ แต่ก็ต้องไม่ได้ฟุ่มเฟือยเนาะ ก็ต้องเรียกว่า เก็บเงินเพื่อซื้อ ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ยอยากไปต่างประเทศอะ เก็บเงินตรงเนี้ย ค่อยๆเก็บเงินแล้วเอาไปต่างประเทศ เอาไปเที่ยวให้ของขวัญตัวเอง เอาไปใช้ชีวิต อยากได้เกม อยากได้เกม อยากได้ iPhone อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ อยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยเงินก้อนนี้แหละครับจะเป็นเงินที่เอามาช่วยในส่วนตรงนั้นคือเงินใช้ชีวิต ซึ่งก็แล้วแต่คนนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเคี่ยวๆตอนแรกๆในการเริ่มต้นเนี่ยยังไม่มีก็ได้เหมือนกันแต่ว่าสำหรับผมมันก็เป็นการใช้ชีวิต เราก็แบ่งเอาที่เราเหมาะสมแล้วกันอย่าให้มันมากเกินไปเนาะเราก็อย่าลืมว่าก้อนสุดท้ายเนี่ยมีความสำคัญต่ำที่สุดนะครับอย่าไปเบียดเบียนก้อนอื่นเป็นอันขาดไม่งั้นการเงินคุณอาจจะมีปัญหาได้ สรุปนะครับ ขออนุญาตสรุปนะครับผมก็คือได้เงินมาวิธีบริหารก็คือแบ่งเป็น4ก้อนนะครับสำหรับผมนะแบ่งเป็น4ก้อนก้อนแรกค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายต่างๆค่าหนี้สินต่างๆนานาคำนวณใส่ในนี้ให้หมดนะครับเหลือเท่าไหร่แบ่งเป็น3ก้อนที่เหลือครับก็คือเอาไปลงทุน keyword สำคัญของการลงทุนเนี่ยนั่นก็คือยิ่งคุณมีเวลาลงทุนมากเท่าไหร่คุณยิ่งได้ผลตอบแทนมากเป็นทวีคูณเป็นเท่าตัวแล้วมันคือสิ่งมหัศจรรย์ ของโลกก้อนที่3ครับก็คือเงินสำรองเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้นกำหนดเป้าหมายของมันให้ชัดเจนว่าก้อนนี้จะมีขนาดเท่าไหร่พอถึงแล้วคุณก็เลือกแล้วกันว่าคุณจะเก็บต่อหรือว่าคุณจะหยุดแล้วเอาตรงนั้นไปทบในส่วนของเงินลงทุน ส่วนก้อนที่4นะครับก็เป็นการที่เอาเงินไปใช้ชีวิตเก็บเงินเพื่อไปซื้อของออมเงินเพื่อไปซื้อสิ่งที่อยากได้สิ่งที่เป็นรางวัลให้กับชีวิตตัวเองประสบการณ์ใหม่ๆหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก้อนนี้มีความสำคัญต่ำที่สุดอย่าให้มันไปละลานก้อนอื่น พูดมาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ฟังอยู่นะครับจะมีสุขภาพการเงินที่แข็งแรงแล้วก็สามารถบริหารเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมเอาไว้เจอกันใน episode หน้าครับบ๊ายบายครับ